พี่โอ๊ต
ดาว มาหาพี่ถึงออฟฟิศเลยมีเรื่องอะไรปะเนี่ย
พี่โอ๊ตดาวเครียดมากเลยอะพี่ ตอนนี้ดาวล้มละลายอะบ้านที่อยู่ก็กำลังจะถูกยึด แม่เอาบ้านไปจำนองไว้อะ ดาวไม่มีเงินไปจ่ายเขาเขากำลังจะมายึดบ้านดาวอะพี่ ดาวไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเงินก็ไม่มีอะดาวเครียดนะพี่โอ๊ต
ดาว พี่ว่า ดาวใจเย็นๆก่อนดีกว่าไหม เอางี้ไหม พี่จะหาเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วเราไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ดาวก็พาแม่กับน้องมาอยู่ด้วยกัน คือถ้าจะให้พี่เช่าบ้านให้ดาวด้วยแล้ว จ่ายค่าหอพี่ด้วยเนี่ย พี่ก็ไม่ไหว วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
คงต้องทำตามที่พี่โอ๊ตบอกก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ดาวจนปัญญาแล้วจริงๆอะ ดาวขอโทษนะพี่ ที่ทำให้พี่ต้องมาเดือดร้อนไปด้วยอะ
ไม่เป็นไรดาว ดาวไม่ต้องคิดมากนะ พี่รักดาว อะไรที่พี่พอจะช่วยได้ก็พี่ก็จะช่วย ตอนนี้ก็ช่วยกันแก้ปัญหาไปก่อนนะ
ขอบคุณมากนะพี่โอ๊ต เดี๋ยวดาวจะรีบหางานทำด้วยจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระพี่
ถ้างั้น พี่ว่าดาวกลับบ้านไปพักก่อนนะ แล้วระหว่างเนี้ยดาวก็ลองหาบ้านเช่าดู ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอเคค่ะพี่โอ๊ต ขอบคุณพี่โอ๊ตอีกครั้งนะคะ ดาวขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
สวัสดีครับเสี่ยสุพนัท ผมโอ๊ตนะครับ คือพอดีผมมีเรื่องอยากรบกวนเสี่ยหน่อยครับ คือผมจะขอกู้เงินเสี่ยสักสามหมื่นห้าได้ไหมครับ ผมจ่ายดอกให้เสี่ยก็ได้ครับ
ได้สิโอ๊ตไม่มีปัญหาช่วยๆกันไปเดี๋ยวโอ๊ตส่งเลขบัญชีมาให้เฮียนะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเฮียรีบโอนให้
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับเสี่ยแล้วยังไงเนี่ยผมจะทยอยจ่ายคืนให้นะครับ
ไม่มีปัญหาโอ๊ต
ขอบคุณครับ เป็นไงครับแม่ พออยู่ได้ไหมครับ คือผมก็มีปัญญาเช่าได้แค่ประมาณนี้แหละครับ คือถ้าใช้เช่าบ้านหลังใหญ่กว่านี้ ค่าเช่ามันก็จะแพง ผมกลัวว่าผมจะจ่ายไม่ไหวนะครับ
อยู่ได้ลูก ขอบใจโอ๊ตมากเลยนะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวแม่
ผมยินดีช่วยครับแม่ แม่เป็นแม่ดาวก็เหมือนกับเป็นแม่ผมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่กับคอมเข้าไปพักผ่อนข้างในก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณมากนะพี่โอ๊ต ถ้าไม่ได้พี่อะ ดาวกับแม่กับน้อง ไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ
อย่าคิดมากนะดาว เราเป็นแฟนกัน ก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาแบบนี้แหละ ต่อไปเราก็ช่วยกันทำช่วยกันสร้าง เดี๋ยวสักวันมันคงดีขึ้นเองแหละ หางานอยู่เหรอ เออดาว เมื่อวานเนี่ยคอมมันมาคุยกับพี่ มันจะขอออกไปทำงานข้างนอก มันบอกว่าจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระพี่บ้าง แต่พี่ก็ไม่ให้มันออกไปหรอก คือพี่คิดว่าสมองไอ้คอมมันไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขา ขืนปล่อยให้มันออกไปทำงานข้างนอก พี่กลัวว่ามันจะกลับไปติดยาอีก แล้วกลัวว่ามันจะไปมีเรื่องมีราวคนอื่นเขาอะ
ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ต ที่พี่เข้าใจคอมมันอะขอบคุณที่พี่รักดาว รักแม่ดาว แล้วก็รักน้องดาวนะคะ
ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ เออดาว ตอนนี้เงินที่เหลืออยู่กับพี่เนี่ย เหลือไม่ถึงห้าพันแล้วนะ นี่ก็ยังไม่กลางเดือนเลย พี่ว่าช่วงนี้เราอาจจะต้องใช้เงินกันประหยัดหน่อย ช่วงนี้พี่คงซื้อได้แค่ผักกับไข่เอามาไว้ให้แม่ทำกับข้าวกินไปก่อน สามเดือนที่ผ่านมา พี่ก็ไม่ได้ส่งเงินให้ที่บ้านพี่เลย เพราะว่าเงินมันไม่พอ
ดาวขอโทษนะพี่โอ๊ต ที่ดาวสร้างแต่ปัญหาให้พี่อะ แถมครอบครัวดาวก็ยังต้องมาเป็นภาระให้พี่อีกอะ
ดาวไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าดาวมีงานทำเนี่ย ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นเองแหละ
นี่ดาวก็หางานมาสามเดือนแล้วอะ ยังไม่ได้งานทำเลยอะพี่ ดาวขอโทษนะพี่โอ๊ต
พี่เข้าใจนะ ว่าดาวเคยเป็นคนมีเงินมาก่อน เคยเป็นเจ้านายคนมาก่อน แต่พี่ว่าสถานการณ์แบบเนี้ย ดาวคงต้องลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างแล้วล่ะ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปสมัครตำแหน่งใหญ่โตอะไรก็ได้ ขอแค่ดาวมีงานทำมีเงินเดือน แค่นี้เราก็ช่วยกันประคับประคองได้แล้วล่ะ
โอเคค่ะ ดาวจะทำตามที่พี่บอกนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือดาวกับครอบครัวมาโดยตลอด
เออดาว พี่จำได้ว่าดาวเคยบอกพี่ว่าดาวมีที่แถวแม่ออนนี่ ทำไมดาวไม่ลองเอาที่ผืนนั้นไปขายแล้วก็เอาเงินมาลงทุนอะไรดูล่ะ
จริงๆดาวก็ตั้งใจจะขายที่ผืนนั้น แล้วก็เอาเงินมาลงทุนนะคะ แต่ พอจะขายจริงๆ ถึงได้รู้ว่า แม่เอาที่ไปจำนองหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรนะดาว เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
เมื่อคืนฉันได้ยินมันถามไอ้ดาวเรื่องที่ดินที่อำเภอแม่ออน ว่าทำไมไม่เอาไปขาย มันคงอยากให้ไอ้ดาวเอาที่ดินไปขายเพราะมันหวังเงินจากไอ้ดาว และที่มันมาคบไอ้ดาวนะ ก็เพราะว่า มันคงเห็นว่าไอ้ดาวรวย เลยอยากได้ทรัพย์สมบัติจากไอ้ดาวละมั้ง
แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไง ผมเนี่ยนะอยากได้สมบัติจากดาว ผมเข้ามาในชีวิตดาวตอนที่ดาวไม่เหลืออะไรแล้ว แต่วันนี้แม่กลับมานินทาผมหาว่าผมหวังสมบัติจากดาวเนี่ยนะ
หรือมันไม่จริง ถ้าแกไม่หวังเงินหวังสมบัติจากไอ้ดาวแล้วแกจะถามเรื่องที่ดินกับไอ้ดาวทำไม
แม่คะ ที่พี่โอ๊ตเขาพูดแบบนั้นน่ะเขากำลังช่วยเราคิดหาวิธีแก้ปัญหาอยู่นะคะ แม่จะพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ พี่โอ๊ตอ่ะเขามีแต่ช่วยเรานะแม่ บ้านที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ย พี่โอ๊ตก็เป็นคนกู้เงินมาจ่ายค่าบ้านให้ แล้วที่แม่มีกินมีใช้ทุกวันเนี้ย มันก็มาจากพี่โอ๊ตเขาทั้งนั้นน่ะ หนูตกงานอยู่นะคะแม่ พี่โอ๊ตเขาต้องทำงานอยู่คนเดียว เขาดูแลบ้านเรา จนเขาไม่เหลือเงินส่งให้ทางบ้านเขาเลยอะ แบบนี้แม่ยังหาว่าเขาหวังสมบัติจากหนูอีกเหรอคะ
นี่แกไม่ต้องมาเข้าข้างมันเลยนะ ใช่สิตอนนี้แกมีผัวแล้วนี่แกก็เลยไม่เห็นผัวฉัน นี่แกเห็นผัวดีกว่าแม่อย่างนั้นเหรอ
พี่ดาวก็พูดถูกนะแม่พี่โอ๊ตเขาทำงานอยู่คนเดียวอ่ะแม่จะอะไรกับพี่โอ๊ตอีก
แม่ นี่พวกแกเข้าข้างมันหมดเลยเหรอฮะ ฉันเป็นแม่พวกแกนะ ถ้าแกเห็นมันดีกว่าฉันแล้วก็ แกก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีก
เออแม่
แม่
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 พี่โอ๊ต ดาวต้องขอโทษแทนแม่ด้วยนะพี่ พี่โอ๊ต
<laughs> พี่โอ๊ตกลับมาแล้วเหรอพี่ พี่กินอะไรยังอ่ะเดี๋ยวทำไข่เจียวกินไหม
ไม่เป็นไร พอดีวันนี้ที่บริษัทเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะพี่ก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวกลับมากินที่บ้านเอออยากกินไหมเอาไปกินดิ
ไม่เป็นไรครับพี่พี่กินเลยผมกินข้าวแล้ว
งั้นพี่เอาไปกินแล้วกันนะ
<laughs> อบอุ่นฟิตเนส
ดาว กินอะไรหรือยังกินก๋วยเตี๋ยวไหม พอดีวันนี้ที่บริษัทพี่เขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่ก็เลยหิ้วกลับบ้าน ถ้าถ้าดาวยังไม่กินอะไรก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปกินก่อนเดี๋ยวพี่ไปต้มมาม่ากินเอง
ดาวยังไม่หิวค่ะพี่โอ๊ตกินเลย
ไม่กินแน่นะงั้นพี่กินนะ เออแล้วเป็นไงที่ทำงานโอเคไหม
โอเคค่ะแต่ว่างานเยอะมาก
สู้ๆนะอดทน ไม่กินแน่นะ หิวมากเลย
ดูดูมัน เห็นแก่ตัวซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็แทนที่จะซื้อมาฝากแม่ฝากน้องฝากเมียบ้าง แต่นี่อะไรซื้อมาถุงเดียวนั่งกินคนเดียวโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ คนอะไรทุเรศสิ้นดี ที่กูอ่ะได้กินไข่กับผัก แล้วดูมันสิได้กินแต่ของดีๆเฮ้ย
แม่ ถ้าแม่ไม่รู้จริงอ่ะแม่อย่าพูดดีกว่า พี่โอ๊ตเขาไปทำงานทั้งวันอ่ะเขายังไม่ได้กินข้าวเลยนะแม่ แม่อยู่บ้านแม่ยังมีข้าวให้กิน แล้วอีกอย่างก๋วยเตี๋ยวที่พี่โอ๊ตเขากินอ่ะเขาหิ้วกลับมาจากบริษัทบริษัทเขาเลี้ยงเขาไม่ได้จ่ายเงินซื้อเองซะหน่อย
แกไม่ต้องเข้าข้างมันเลยนะ ใช่สิเดี๋ยวนี้หลงผัวแล้วนี่แม่พูดอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลย หาผัวทั้งที ทำไมไม่หาที่มันดีๆหน่อยหาที่มันเลี้ยงดูแกได้แม่กับน้องจะได้ไม่ต้องลำบากแต่นี่อะไรเอาใครก็ไม่รู้มาทำผัว
แม่ แล้วพี่โอ๊ตเขาไม่ดีตรงไหนอะ ตอนที่หนูลำบากตอนที่ครอบครัวเราลำบากก็มีแต่พี่โอ๊ตเนี่ยแหละ ที่คอยอยู่เคียงข้างหนูคอยช่วยเหลือครอบครัวเรามาตลอดอะ
ก็มันช่วยแกไม่ได้ช่วยฉันซะหน่อย แกรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยฉันลำบากแค่ไหน ฉันอยากกินหมูกินไก่กินเป็ดก็ไม่ได้กิน วันๆก็ได้แต่กินไข่กับผักนี่แหละ เฮ้ย
พี่โอ๊ต พี่จะไปไหนอะ
ดาว พี่ขอโทษนะดาว เราคงอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้อีกแล้วล่ะ ที่ผ่านมา พี่ยอมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อดาวกับครอบครัวดาว พี่ยอมเป็นหนี้ ก็เพื่อดาวกับครอบครัวดาว พี่ยอมเป็นลูกเนรคุณ ไม่ได้ส่งเงินให้ที่บ้านพี่ใช้เลย เพื่อให้ดาวกับครอบครัวดาวได้กินได้ใช้ เงินเดือนพี่แค่สองหมื่นห้า ไหนจะค่าเช่าบ้าน ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้าน ที่ผ่านมาเกือบหกเดือน พี่เป็นคนเดียว ที่ทำงานหาเลี้ยงทั้งครอบครัว แต่พี่กลับไม่เคยมีดีในสายตาแม่ดาวเลย พี่โคตรน้อยใจ โคตรเสียใจเลย ที่แม่ดาวด่าพี่ เอาพี่ไปนินทาต่างๆนานาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทั้งทั้งที่พี่ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อดาวกับครอบครัวดาวมาตลอด
พี่โอ๊ต ดาวขอโทษนะ ดาวขอโทษแทนแม่ด้วยนะพี่ เราปรับความเข้าใจกันใหม่ได้ไหม เราอยู่ด้วยกันต่อก่อนได้ไหมพี่ ดาวรักพี่นะ พี่โอ๊ต
พี่ขอโทษนะดาว ไม่ใช่ว่าพี่ไม่รักดาวนะ พี่รักดาวมาก แต่พี่ก็ต้องรักตัวเอง พี่ต้องรักครอบครัวพี่รักพ่อแม่พี่เหมือนกัน มันเกินจะรับไหวแล้วจริงๆ พี่ขอโทษด้วยนะดาว
พี่โอ๊ต
แม่ครับ วันนี้ผมจะออกไปจากชีวิตลูกสาวแม่ จะออกไปจากครอบครัวแม่ และอย่าให้ผมรู้อีกนะครับ ว่าแม่เอาผมไปด่า เอาผมไปนินทาเสียหายอีก ไม่งั้นอย่าหาว่าผมใจร้ายก็แล้วกัน
พี่โอ๊ต พี่ไปได้ไหมพี่ พี่โอ๊ต ไม่เอา พี่โอ๊ต
พี่ดาว พี่ดาว แม่แม่คนเดียวเลย อย่าไม่ได้โอ๊ตเลยกับพี่ดาวอะ แม่ทำให้พี่ดาวเสียใจ แม่คอยดูนะถ้าพี่โอ๊ตไม่อยู่อะแม่จะลำบากกว่านี้ พี่ดาว
ที่ไหน ถ้าอยู่แล้วไม่มีค่าให้รีบออกมา อย่าเสียเวลา เพราะคนเราจะมีค่า มีความก้าวหน้า ต้องอยู่ให้ถูกที่ ดีให้ถูกคน
เอ่อรบกวนหน่อยครับออเดอร์ที่แปดสิบแปดได้หรือยังครับ
เดี๋ยวรอยี่สิบนาทีนะคะแม่ครัวกำลังทำอยู่ค่ะ
ได้ครับ
เชิญนั่งรอก่อนค่ะ
ครับผม
น้ำค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืมทำงานหาเงินมาเหนื่อยๆทำไม ถึงกินแค่ข้าวเหนียวเปล่าๆล่ะคะ
คือเมียกับลูกผมอยู่ที่บ้านครับ ถ้าผมได้กินของดีๆโดยที่ลูกเมียผมไม่ได้กินด้วย ผมก็จะรู้สึกผิดครับ
ค่ะ ว่าแต่ รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นนี่ของคุณเหรอคะ สวยดีนะคะ ราคาคงจะแพงน่าดู
ใช่ครับรถคันนี้รถผมเองครับ เมื่อก่อนเนี้ยขับรถเพราะความชอบครับ แต่ว่าทุกวันนี้ผมต้องขับรถ เพราะต้องหาเลี้ยงชีพครับ
อืม ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ฮัลโหลว่าไงมึง
เออคุณไม่ได้เจอกันนานแล้ว เย็นนี้เจอกันหน่อยที่ร้านแปดกาบาซ่าที่เดิมอะกูเลี้ยงเอง
โห ร้านนั้นมันแพงมากเลยนะเพื่อน มึงเลี้ยงจริงเหรอ มึงเลี้ยงกูจริงๆนะ ว่าไม่เป็นไรดีกว่า คือ วันนี้กูกินอิ่มแล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ เมียกูเนี่ยก็เตรียมอาหารไว้เต็มโต๊ะเลย ไปคราวหน้านะเพื่อน ขอบใจมาก
เพื่อนชวนทานข้าวทำไมถึงไม่ไปล่ะคะ
ผมไม่อยากจะเสียเงินนะครับ
ค่ะ อืม แต่เพื่อนคุณเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงนี่คะ
คือว่า หนี้บุญคุณคนเนี่ยชดใช้ยังไงก็ไม่หมดหรอกนะครับ วันนี้เขาเลี้ยงผม วันพรุ่งนี้ผมก็ต้องเลี้ยงเขาเพื่อเป็นการตอบแทน ว่าผมไม่ไปดีแล้วครับ
ค่ะ อืม ฉันถามคุณจริงๆนะคะ คุณใช้ชีวิตแบบนี้คุณมีความสุขเหรอคะ
มีสิครับ นี่ไง นี่ เดี๋ยวดูนี่นะ ออเดอร์ของผมเดือนนี้ผมวิ่งได้ตั้งหกร้อยกว่าออเดอร์เลยนะ เงินที่ได้มาเนี่ย ผมก็จะไปให้เมียไว้ซื้อของขวัญ แล้วก็ซื้อที่เมียอยากได้ แถมยังซื้อของเล่นใหม่ๆให้ลูกได้ด้วยนะ ความสุขของพวกเขาเนี่ยมันก็คือความสุขของผมครับ
ค่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่สร้างความสุขให้ตัวเองบ้างล่ะคะ ออเดอร์แปดสิบแปดได้แล้วค่ะ
ความสุขของผมเนี่ย ก็คือการที่ได้เป็นไรเดอร์ส่งอาหารครับ แค่ผมได้ยินเสียงออเดอร์ของลูกค้า ก็มีความสุขมากแล้วครับ
ค่ะ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงนะคะ คุณคะ นี่ค่ะ ฉันให้ ความสุขของฉันก็คือการให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะลืมความสุขของคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ